น้องไปเอาตังค์ น้องไปเอาตังค์อยู่ฝั่งนู้นค่ะนั่นแหละค่ะน้องนั่งเอาตังค์อยู่ สวัสดีนะคะ เตยราชวงศ์ น้องปอนค่ะน้องปอน
ได้บ่นอ
สวัสดีนะคะ น้องปอนต้าค่ะ
ไปเอาโดยที่ ปานจะลวนเราไปมา
ปอนปอน สวัสดีนะคะแฟนคลับน้องปอนจ้า ขอบคุณนะคะขอบคุณ กำลังใจนะคะ
เจอคนไข้ไปไผ่มาเยี่ยมขอร้องสองก่อนเจอคนไข้ไปไผ่มาเยี่ยมขอร้องสองก่อนบ่าวฟังลำผู้ใดเอาเดือดร้อนเดือดร้อนไปแน่แน่นอนฟังเร็วโคที่หล่อทุกทีมาเดี๋ยวนี้จะบนได้บอกขอทำสักคำมาเป่าฟังลำไปน้ำใจบ่บ่โดนติดต่อมีบ่มีบ่รอคนจะสิ่งให้แล้วแต่รอขออะไรน้องแต่งจะคือที่ตาดีกันมือให้มาก่อน
พี่แม่ร่วม ตั้งแต่ตี 3 สวัสดีนะ นี่น้องต้าเดินมาแล้วค่ะใครอยากเห็นน้องต้า
ขอร้องสองก่อนเจอคน ไว้ไม่ยังพอเราสองว่าว่าน้ำผู้ใดเอาเดือดร้อนเดือดร้อนไปแน่นอนน้องเดียวโอ้ยเดียวเดียวพี่มาเดียวพี่เดียวบอลนี่เดียวบอกขอทำตามคำนี่เดียวบอกขอทำตามคำมาเป่าฟังลำอีหลี
ไปใส่บัด ไปใส่ เปลี่ยนกัน เอา เนี่ย <laughs> ยางแล้วแบบเนี้ย
แม่ กำลังเอาเวทเพลงหนึ่งหลังงานลงไปหาข้างล่าง
อ๋อ
ก็ไปก็มา
เออ น้องตา เอาคือเสาอะไร คนหลายหลายจ้ะเลยบ่กล้าออกไปเลยอยู่ข้างหน้าให้อะจ้ะ
ยังตึงหัวใจว่าแต่เป็นมาไกลหนาวกายน้องพอประทังแต่หนาวความหวังมันฟังหัวใจ
เริ่ม6 โมงเช้าค่ะ ขอบคุณนะคะพี่สีไพรขอบคุณหัวใจด้วยนะคะ ขอบคุณสำหรับของขวัญนะคะ คนเยอะมากเลยค่ะ ไม่กล้าออกไปค่ะ
ขอบคุณกำลังใจจากน้องอิ๋วด้วยนะคะ
อันบ่ได้ฟ้อนเสิร์ฟจ้า เต้นคอนเสิร์ตแล้วก็เกษตรจ้า พาเพชร พาเพชรไปใส่พาเพชรหาย เอ้า พระเพชรไปใส่ เอ้าพระเพชรหาย พระเพชรไปใส่แล้ว พระเพชรก็เห็นแล้วจ้า
น้ำตาน้องย้อยเป็นย้อยย้อยยำยาวถึงเป็นดาวน้องเบาน้ำตาย้อย
เล่นนานแล้วค่ะอันนี้คือเต้ยลาค่ะ น้องต้าใส่ชุดสีดำค่ะนะคะ
คุณบ้านน้อยลงดาวเอ่ยบอกผู้สาวเมืองเลยคิดถึงผู้บ่าว
น้องต้าใส่ชุดสีดำ
ไม่บอกคำอย่าเปลี่ยนใจ กลับมาใหม่โปรดเห็นใจสาวหวังไว้ในใจผู้เอาจะมา
น้องต้นน้ำเอ้าย่างไปใส่แล้วต้นน้ำหาย น้องต้นน้ำเดินไปเอา
ขอบคุณพี่นุชและพี่นุกเกอร์และพี่ภูไทยนะคะขอบคุณผัวค่ะ
รางวัลอยู่นะ อ๋อพระเพชรไปเปลี่ยนชุดเป็นชุดสีขาวแล้วจ้ะค่ะพระเพช
ขอบคุณเกียงไก่มอบความสุขกับพี่น้องครับ
รรับรางวัลอยู่ข้างหน้า
ขอบคุณน้องนุกเกอร์ขอบคุณพระเอกนูชุดดำครับขอบคุณน้องต่อยโก้ครับ
อันนี้น้องต้นน้ำรับรางวัลอยู่ค่ะ
ลงไม้ต้องแบกไม้ขึ้นรถเรือไหลอดส่งลูกค้าทุกวันแอบรักสาวโลโตมา ก่อนเที่ยงน้องกับพี่ประจำ โอ้นอนนั่งมันอยู่ไม่ไกลโรงงาน ลงโรงไม้รับให้นายไม่น้องสาวน้องเมื่อไม่ใจ ลงไม้
ใช่ค่ะเล่นถึงสว่างเลยค่ะ
ใจไม่คือเขา ลงโรงไม้น้องในลงโรงไม้นอนในใจเราหาเงินให้พอ ลงเข้าใจกันทำให้
คณะระเบียบวาทศิลป์นะคะ
เขา อยากมาสาวลงพอให้เขาก็ได้ เสียให้คุณ ให้คุณสาวเขาไปเขาไปอยู่ที่เอ้ยบอกที่บ้านตายเป็นไปไม่ใจไหน จึงแจกมา ว่าแจกไปบ่อยากยากอายคนร่างกาย
อำนาจเจริญฝน อยู่นี่เป็น ลมเย็นๆอยู่จ้าก็ยังสิเข้าหน้าหนาวค่ะจ้า เดี๋ยว
หน้าของแก่จะกลับหน้าสะแม่ให้มาได้สาวพอ ให้ของขวัญกับสาว
เริ่มแสดง3 ทุ่มค่ะ ไอ้น้อง
จะกลับเป็นอย่างนี้แม่นะเอ้ย
ไอ้น้องคือยังก่อน
ได้
ร้องเพลง
เมื่อจะทำเขาต้องให้พ่อนะอย่าพักเขาเราอยู่
อ๋อน้องพร้อมน้องพร้อมค่ะน้องพร้อมร้องแทนน้องพร้อมค่ะ
ลงไปถึงลูกพ่อสาวพ่อ ตามหน้า กับมีเวรกับมีเวร โอ้ยน้องเอ้ย ขอบคุณพี่โน้ตและยังลาขอบคุณครับ น้องฟิล์มออนอุมาวันนี้น้องนีน่าชลิสาหมอบความสุขพี่น้องครับ หัวพี่ที่คูเวต
ใช่ค่ะ อยู่ทางภาคอีสาน อยู่ทางภาคอีสานนานยาวเลยจ้ะ ถ้าลงกทมก็สิ ลงกทมอีกก็สิบ่แม่นเดือนประมาณเดือนมีนาเนาะ เดือนมีนาบ่ ลงกทม คณะเฮาลงกทม
อ๋อด้านหน้าเดือนมีนา
แม่นบ่เดือนมีนาบ่
โอ้ย
เดือนใด
เพื่อนเขามิถุนา
โอ้
ลูกตาล
โลโล อยู่ทางภาคอีสานโดดเลยจ้ะ มีค่ะดูสว่างเลยค่ะ รอเต้ยลาเยอะเลยค่ะวันนี้
พี่โย พื้นบ้านยานไทยหรือว่าอายจะไปแห่งสงครามทำให้จบชีวิต จังมิดเลยก็ใช่เออ หากยังไม่ตายพี่ชายจดหมายส่งมา ห่วงพี่นักหนา ข้าวปลากินไม่
ปัตตานีไม่มีเลยค่ะ
ไปอยู่คุย
ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะขอบคุณของขวัญนะคะ ขอบคุณการติดตามด้วยนะคะขอบคุณนะคะที่ติดตามแดนเซอร์เต๋า
คิดว่ากัน ก็ตั้งมันยังน้อยมาแปลมันมาแปลแท้ แท้
ใช่ค่ะวันนี้คนอยู่เต้ยลาเยอะเลยค่ะ
ไม่ ใจหรือไอ้ไปเป็นพันเลย แห่งสงครามลงทะเล
ก็เบิ่งหลายแต่แม่
บ่รู้อ่ะ แม่เพิ่งไล่มือแรกเที่ยแรก แม่บ่ได้ไล่โดนแล้วเด้ เออตั้งแต่สอบตั้งแต่ปุ่น แล้วเป็นก็เที่ยสองเที่ยเองก็บ่ค่อยไล่ แม่เพิ่งมาไล่เออ สองแถวหลังบ้านนี่คือแถวหลังค่ะ น้องๆทีมฟ้อนเสิร์ฟค่ะ ขอบคุณนะคะ
ไม่ตกทางอยู่กัน
อ่ะ
ไปเป็น
อย่างไม่อยาก
แห่งสงครามลงทะเล
โอเค ส่งพอนะคะ จ้า น่าจะแม่จ้ะ คิวงานเดือนหน้าใช่ไหมจ๊ะ อันวงระเบียบวาทศิลป์จ้ามื้อนี้แสดงอยู่ยโสธรจ้า คณะระเบียบวาทศิลป์จ้า
ไป
พี่โฟกัสจ้า โฟกัสโฟกัสอยู่ไสนอ น้องโฟกัส โอ้น้องโฟกัสร้องเพลงอยู่โอ้แม่นบอกใช่ค่ะน้องโฟกัสเต้ยอยู่ สวัสดีนะคะ อ๋อขอบคุณนะคะวันที่7อันนั่งเจอกันลืมคิวงานจ้าว่าแสดงอยู่ไสแน่ขอบคุณหลายๆด้วยจ้า นักมวยมีแต่ผู้รอสาวกว่าสวยขอบคุณนะคะ
มือแรกนี่แหละเขาที่เกิดจากของการแสดง
อยู่ปทุมเติม ขอบคุณขอบคุณหลายๆจ้า
สอดแต่งแล้วจากแฟนแสลงใจ แซ่บอีแห้งแซ่บอย่างนี้อย่าลืมไปได้เกิดตะวันรำไรเอินอายได้เด้อยังเธอ
สายบุญรักระเบียบเต้ยลาแล้วผู้ชมยังแน่น ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะแม่
คือพอได้เด้อยามเธอกอดกันกับเขา ไอ้คือทอดแฟนเก่า ที่เคยกอดเศร้ากอดแล เอินอายเด้อยามเธอขึ้นสวรรค์น้ำเขา เอินบอกรักเบาๆและในเด้อยามเธอมีแค่ ขอบคุณน้ำใจคนมาจากขอนแก่น ขอฟังเสียงชาวยโสธรแน่เลย
มือแรงอ่ะสิไปเล่นอยู่บ้านไผ่จ้าขอนแก่นจ้า สวัสดีค่ะแม่ สวัสดีแม่จำเนียนนะคะ อันมื้อนี้เล่นอยู่ยโสธรจ้า
เอินไทยเด้อยามเธอขึ้นสวรรค์น้ำเขา เอินชื่อไอ้เบาๆและในเด้อยามเธอมีแฟน
อ๋ออยู่นี่ละเลิศแล้ว ก่อนอยู่นี่
เจ้าบ่าว รอมากับเขาว่าใจน้องมันแก่บ้างมากินให้เขาไกวกันนี่แกว ให้ได้บ่หนาหน้าตาบ่งามงามบ่ใหญ่บ่
น้องแจนน้องแจนอยู่อีกฝั่งหนึ่งจ้าผู้หญิงสีแยกฝั่งอยู่ทางอ่ะ
เราใจ เขามาแต่ มือแรกนี่แหละเขาสิเปิดฉากของการแสดงกินตับจนจนทอดเต็งถึงแล้วจากแฟนแสลงใจ
อีกฝั่งหนึ่งจ้า ฝั่งนี้จะเป็นฝั่งผู้ชายจ้า
แซ่บอีมีแห้งแซ่บอย่างนี้อย่าลืมไอ้ได้เกิดตะวันรำไหลเออไอ้ได้เด้อยามเธอมีแห้ง ได้เด้ อยามเธอกอดกันกับเขา ไอ้คือทอดแฟนเก่า ที่เคยกอดเศร้ากอด เอิ้นอายเด้อยามเธอขึ้นสวรรค์น้ำเขา เอิ้นซื้อพี่เบาๆและเด้อยามเธอมีแห่
ระวังไฟเด้ออายเอ้ย
เอิ้นโบกันเบาๆและเด้อมือเจ้ามีแห่
น้องเต้านะคะน้องเต้าอยู่
ระวังไฟโดดเด้อครับ
น้องเต้าใส่เสื้อดำอยู่ค่ะนะคะ
เด้ออาย เอาน้องปอนครับกิติคุณน้องปอนประพังกรครับลูกหลานพี่น้องชาวยโสธรขอบความสุขพี่น้องในช่วงนี้ครับ
ขอถามเจ้าเรื่องรักเขาเปิดเผยความใน
ขอบคุณนะคะ
อยากถามหัวใจว่าไอ้คนเจ้าทนได้
ขอบคุณนะคะเคาะจอเคาะใจให้แล้วเด้อขอบคุณนะคะ
บ่ ของความหักที่ยอมให้รอ
28 พฤศจิกายนอยู่ โรงสีสุวิมลกาฬสินธุ์แม่น
หลายคราวทั่วท้อ เจ้าจะรอที่ได้ไหมนะทุกอย่าง
น่าจะแม่นจ้ะอาจ
บนเส้นทางความจนวุ่นวาย
โอ้อันเที่ยหนูก็ลืมคิวมาจ้ะอันเที่ยมันก็ได้เปิดเบิ่งมือต่อมือขอโทษหลายๆเด้อจ้ะ
ตามหัวใจก็อีน้อง หากินจากป่าสุดที่รักคำเดียวว่า
ขอบคุณสำหรับดอกกุหลาบนะคะ
อ่อนขอ
มื้อใดจ้าสิได้มาอุบลตะเพิด
เจ้ารอจะขอสู้ ถ้าเกินความนี้คงนำยาสิ่งทางชีวิตอายบนนี้ที่
มื้อใดน้อ บ่รู้ว่าเดือนหน้าสิมี
ถ้าต้องลงไล่ห้อยคงจะขอหนทางตัดแรงใจฉันในที่เคย
ขอบคุณนะคะขอบคุณ ขอบคุณสำหรับดอกกุหลาบนะคะส่องศิลปิน
ฟ้ามาจาก นิ้วหรือ ที่ตอนพร้อมสิไปอันนั้นเจ้าละใจที่พูดในคนต่อ
แม่ไม่ไปหน้าเวที
เจ้าบ่ท้องที่กับบ่ยอมถอยมีเธอคอยเพียงฝันเหนื่อยกำลังใจ
แม่ไม่ไปหน้า ขอบคุณสำหรับหัวใจนะคะ หน้าผากน้องเต้าหายแล้วบ
เห็นว่า
อัน
เราจนเจ้าทนได้บ่
ดีขึ้นแล้วค่ะน่าจะดีขึ้นแล้วค่ะ
รับทางที่ขอ คำคนเฝ้า
หนูย่าน
เป็นเจ้า
คนบักหลายเลยจ้ะแม่หนูเลยบ่กล้าไป
ต้อง ว่าพอไอ้ที่ยอมลำบากจากดัง เหนื่อยกายจะทำ
ขอบคุณนะคะ
สุขประจำอยู่ที่หัวใจแฟนของไอ้อยากผู้เดียวหัวใจเจ้าทนได้หรือบ่คันแม่เจ้าบ่ท้อที่ยอมสู่ทุกทางถามเจ้าบ้างทนได้บ่ความทุกข์
เต้ยร้านเหรอจ้ะ แม่ หยอกกันไปหยอกกันมาไปสิตีกันซะแล้วเนาะนะ
อยู่ใน เจ้ารับไว้ พี่ใจร้อง
นางเอกปีใหม่เคมิกานางเอกที่มาหล่อบอกว่าสุดพี่น้องครับ
แม่มาดามเป็นสี FC ได้ขอบคุณนะคะแม่มาดามขอบคุณนะคะขอบคุณสำหรับของขวัญขอบคุณนะคะ
ขอบคุณแม่พึ่งขอบคุณแม่แพรขอบคุณแม่ตั๊กด้วยนะคะ
6 โมงค่ะ6 โมงเช้าขอบคุณสำหรับของขวัญนะคะแม่มาดาม แม่เพนสีหนูจะเรียกแม่เพนสีนะคะ
เสมอมายามเดินอาหารขอไปดกดานและเบิกบานหัวใจกับคนมาควรเฮ็ดจังไดถึงแต่งงานไปใจก็ยังมาโพ โอ้เนื้อคู่เขาไปตัวนา เดี๋ยวเรียกแล้วงานไม่
สด
อยาก อยากไปเขาคงจะไม่เป็นสาว ภาษา